ทำเองฝีมือน้องเอา ชิมเอา กินเผ็ดได้ไหมนี่ฮะ ลูกก็ ฮาย เจ๊มันเบื่อ หรอยจังหู้แล้ว
หรอยไหม
หรอยไหมคะ แกเป็นลมเลย
หรอยจนตายเลย
สงสัยหรอยเป็นลมแล้วนี่ มาถ่ายท่านี่ ตาย สวัสดีค่ะ ช่องหนังตะลุงหญิงแอนนะคะ วันนี้นะคะ แอนก็อยู่ที่อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ และวันนี้นะคะ แอนเองก็อยู่กับน้อง
มิเกลค่ะ
น้องมิเกลสวัสดีหน่อยค่ะ อีกรอบนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ๋อ วันนี้น้องมิเกลมาทำอะไรคะ
ตำส้มตำค่ะ
โอ้ ทำส้มตำเหรอคะ อร่อยไหมลูก อร่อย เดี๋ยวเรามาดูว่าส่วนผสมเครื่องปรุงมีอะไรบ้างกันนะคะ เดี๋ยวน้องมิเกลแนะนำนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เรามาทำส้มตำกันนะคะ รับรองว่าฝีมือน้องมิเกลนี่หรอยจังฮู้ หรอยจังฮู้ไหม เอาไหนพูดหรอยจังฮู้ที
หรอยจังฮู้
โอ้ ผ่านเลยนะคะ เอาใส่อะไรก่อนคะ
ใส่หัวเทียม
ใส่หัวเทียมกี่กลีบอะคะ
สามกลีบ
สามกลีบทำมันเปลือ โอเค ใส่เลยค่ะ ใส่เลย ใส่เลย เอาน้องใส่ หนึ่ง สอง สาม เอา ทิ่มเลยค่ะ ทิ่มเลยลูก ทิ่ม เอาใส่ อ๋อ มิเกล ใส่เลยลูก ใส่ดีปีเลย คุณตาเดี๋ยวเอาทิ่มเนี่ย เดี๋ยวนะ เอ็นใส่ให้ ทิ่มให้ว่านะ เดี๋ยวเข้าตา ตาลปี๊บสักเท่าใด ค่ะ ตำเลย ตำเลย ทิ่มเลยลูก ทิ่มเลย ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่อะไรคะ ผงนัวไหมคะ บอกท่านผู้ชมเลย ผงนัวไหมคะ ผงนัวค่ะ เอาลูกตักประมาณนี้ ใส่ผงนัวให้มันอร่อย อร่อยนะคะ เอาใส่เลยค่ะ โอ้ เก่ง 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 เอาใส่เลยลูก เอาตำเลยค่ะ ตำให้มันเข้ากัน ใส่ช้อนกวนๆ หน่อยลูก กวนๆ นิดนะ กวนนะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำส้มขามนิดนะ กุ้งแห้งก็ใส่ทีหลังเอา ใส่ส้มขาม ส้มขาม นี่มะนาวเปรี้ยวทำตาเปรี้ยวก่อนดิทำตาเปรี้ยวเปรี้ยวเลยถ่ายหน้าน้องทำตาเปรี้ยวน้องทำตาเปรี้ยว ตาเปรี้ยว
ปูเปรี้ยวทำยังไง
ปูเปรี้ยวทำยังไงปูเปรี้ยวทำยังไงทำท่าเปรี้ยวเร็วถ่ายน้องเร็วเปรี้ยว ปูเร็วถ่ายน้องเร็วเปรี้ยว ปูเปรี้ยวนะคะปูเปรี้ยว เดี๋ยวนายเอ็นช่วยนะนายเอ็นช่วยนะคะ ใส่เส้นนะใส่เส้นอะไรคะ
เส้นหมาประจัน
โอ้มาอะไรนะ
เส้นหมาประจัน
หมาปลาจันน้อยอ่ะน้อยเส้นหมาหมาปลาจันหมาจันอ๋อนี่นี่เส้นอะไรเขาเรียก
เส้นหลอกโก
หลอกคอเลยลูกเลยหลอกก็เอายิบยิบหลอกก็เลยลูกยิบเอากินจำนวนแต่อะไรเยอะใส่เยอะมากเลยอันไหนเห็นสวยนะนี่เส้นหมาจันของน้องมิเกลนะคะ แต่นี่ดูจริงเลยอันนี้ทำ ได้ไหมลูกเอาทำเลยเอาจิ้มจิ้มจิ้มเลยค่ะจิ้มเลยเอาลูกแม่กาเอา ถ้าว่าอยากให้ร้อยก็ใส่นี่นะใส่ถั่วตัดนี้
ขยะวะ
เนาะ เดี๋ยวมาชิม เดี๋ยวมาชิมเลยนะ เอามิเกล งั้นมิเกลชิมก่อน มิเกลทำเองฝีมือน้อง เอาชิมเอา กินเผ็ดได้ไหมนี่ฮะ ลูกก็ หาย เจ๊มันเบื่อ ร่อยจังหูแล้ว
ร่อยไหม
ร่อยไหมคะ แกเป็นลมเลย อ๋อ ร่อย ร่อยจังหู
กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ
อ๋อ ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์เนาะ เขาเรียกว่าฝากกด subscribe พูดเร็ว ฝากกด subscribe
ฝากกด subscribe
กดแชร์
กดแชร์
กดกระดิ่งตรงนี้
กดกระดิ่ง
ติดตาม
ติดตาม
ให้น้องมิเกล
ให้น้องมิเกล
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย เย้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย